สวัสดีครับ กุ๊กพ่อม่อนม่อนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทำเนื้อน้ำมันหอยนะครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ ผัดหอมๆนะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคครับ เนื้อหนึ่งกิโลนะครับ วิธีหมักเนื้อครับ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสี่ช้อนชาครับ จากนั้นเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาครับ แป้งมันนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ไข่ขาวนะครับสองฟองครับ โอเคครับ เราจะขยำเนื้อก่อนนะครับ ขยำให้เข้ากันเลยนะครับ ขยำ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 เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นใส่พริกไทยป่นนะครับหนึ่งช้อนชาครับผม ขยำต่อนะครับ อพอได้ที่แล้วนะครับ จากนั้นเราจะปิดท้ายด้วย น้ำมันพืชนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาครับผม ครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพักเนื้อไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มวิธีผัดเลยครับ ใช้หัวหอมประมาณสามสิบกรัมนะครับ หัวหอมใหญ่ครับผม พริกชี้ฟ้าประมาณครึ่งเม็ดนะครับ ใส่เอาสีสันเฉยๆนะครับสำหรับพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ย ต้นหอมครับประมาณสองต้นนะครับ อ่าเราจะเอาตรงหัวมันนะครับ ไปผสมไปใส่ผัดพร้อมกันกับ ตัวหัวหอมใหญ่แล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับ ส่วนใบมันเราจะแยกต่างหากนะครับ เห็ดออรินจินะครับยี่สิบกรัมนะครับ อ่าเราผสมใส่กันเลยครับ แล้วใส่ขิงซอยนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เครื่องปรุงอ้อแล้วก็จะมีขึ้นช่ายนิดนึงนะครับ ประมาณยี่สิบกรัมครับผม โอเคครับ ตั้งกระทะนะครับ น้ำมันจะไม่ต้องร้อนมากนะครับ เอาเนื้อลงไปเหยานะครับ เหมือนเดิมเลยครับ การเหยาเนื้อเพื่อที่จะทำให้อ่า เพราะว่าเราหมักมันมีไข่กับแป้งนะครับ เราก็ทำให้ มัน น้ำมันไม่หนืดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เราเอาขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ พอกระเทียมเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะใส่ เห็ดแล้วก็ หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็หัวของต้นหอมนะครับ ลงไปผัด เพราะว่าพวกนี้มันจะสุกยากครับ เราต้องไปผัดให้มันสุกก่อนนะครับ เติมน้ำซุปนิดนึงนะครับ ครับผม จากนั้นเราก็เอาเนื้อใส่ลงไปนะครับ <coughs> น้ำมันหอยนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ อ่า ฝาเขียวนะครับ หนึ่งช้อนชาครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ แค่นี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟต่อนะครับ ผัดไปครับ ผัดไปให้ ให้หอมนะครับ เราเติมเหล้าจีนนิดหน่อยนะครับ หอมๆ จากนั้นเราก็เติมต้นหอมกับขึ้นช่ายครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ผัดไฟแรงอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ทีนี้ เป็นยังไงครับ น่ากินมากเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องกุ๊กพ่อม่อนม่อนด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ก็คลิปต่อไปเราจะพาทำอะไรก็ติดตามแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ให้ทุกคนมีความสุข ขอให้วันนี้และวันต่อๆไปเป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ